ปาดครับพี่น้องครับนี่ ไก่ทองคำ89ครับผมเนี่ยหลังจากที่ทำการฉีดพ่นซิโก้เคสตองโกผ่านไปเป็นเวลา 5 วันครับ ผลปรากฏว่านี่ครับพี่น้องครับนี่บุ้ยเป็นตะสอนให้ครับ ครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรมาแล้วครับผม จากช่อง YouTube นะครับ Facebook Fanpage นะครับที่มีชื่อช่องว่า แฮปปี้การเกษตร แชนแนล ครับพี่น้องครับยังคงยืนยันยืนหยัดนะครับแล้วก็ยืนหนึ่งเรื่องของการทำนานะครับผมต้องแฮปปี้การเกษตร แชนแนล ครับพี่น้องครับ เอาครับพี่น้องครับสำหรับมือนี้ครับผมเนี่ยเรามายังแปลงทดลองนะครับหรือว่าแปลงสาธิตของไก่ทองคำ89นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับมีอายุได้65วันครับพี่น้องครับนี่เนาะ บุ้ยเป็นตาสอนให้ครับพี่น้องครับนี่เนาะหลังจากคลิปก่อนที่ผ่านมานะครับ เฮาเว้าจาไปถึงนะครับเรื่องของการฉีดพ่นปุ๋ยน้ำนะครับแล้วก็ฮอร์โมนที่มีชื่อว่าซิโก้เคสตองโกครับพี่น้องครับนี่เนาะ หลังจากนั้นหามือผ่านมานะครับ ผลปรากฏว่าจังที่พ่อพี่น้องป้องไปนะครับได้เห็นกันอยู่นี่เนาะ ปาดเป็นตะสอนให้เนาะเอาส่วนรายละเอียดต่างๆเป็นยังไงนะครับมาพบกับเฮียอุ๊ดนะครับแล้วก็คุณพ่อดาของเราครับผมสวัสดีคร
สวัสดีครับอาจารย์คัรับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผม
บ ครับผม ดีครับเอาครับเฮียอยากให้เฮียพูดถึงเรื่องของ การที่เราได้บริหารจัดการพื้นที่ครับเฮีย
ครับ
ตั้งแต่การหว่านนะครับไก่ทองคำ89นะครับจนถึงการใส่ปุ๋ยรอบแรก
ครับ
แตกรากแตกกอนะครับแล้วก็สูตรรับรวงนะครับในครั้งที่2นะครับรวมทั้ง เราทำการฉีดพ่นอะไรครับที่ผ่านมาครับเฮียครับผม็
ก ล่าสุดเลยก็คือตัวซิโก้เคสตรองโกร
ซิโก้เคสตองโกนะครับผ่านไปแล้ว5วันครับผลงานเป็นไงบ้างครับเฮียครับผม
นะ ครับผมก็เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังนะเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงของข้าวนี่กำลังออกรวงแบบเต็มพรึบเลย
ครับ
นะพ่อดาเองหรือว่าชาวบ้านที่กำลังเฝ้ามองอยู่ว่าทำข้าวในอีสานฤดูกาลนี้เนี่ยปกติแล้วมันจะไม่ค่อยออกรวงหรือออกรวงก็ไม่สุดครับอาจารย์
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยในการทำนี่ก็คือนาปีจะต้องเสร็จก่อนค่อยทำ
ครับผม
แต่อันนี้เนี่ยเพิ่นมาทำก่อน
ก็ทำก่อนแล้วก็มีแต่คนดูกัน นะเพราะว่าเขาในอีสานนี่ไม่เคยเห็นแล้วก็มีความเชื่อว่าถ้ามาออกรวงช่วงนี้นี่มันออกไม่สุด
คือเพิ่นหว่านช่วงแรกนี่ประมาณปลายเดือนกันยายน
ครับผม
เฮียครับเป็นช่วงที่ฝนตกชุกเลยทีเดียว
ครับ
นะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยชาวบ้านเห็นบอกว่าไม่คือแล้ว
ครับผม
จนมาถึงตอนนี้เนี่ยผลงานอย่างที่ทุกท่านได้เห็นกันนะครับ
อย่างที่เห็นเลยครับอาจารย์นะครับครับอันดับแรกเลยถามพ่อดาก่อนเดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังว่าตั้งแต่ปลายกันยาเริ่มทำนี่ประสบ อุปสรรคและปัญหาอะไรบ้าง เพราะว่าดาเอาณวันนี้เลยนะ
ครับผม
ที่ชุดที่ฉีดซิโก้เคไปเนี่ยตัวนี้เลยนะพ่อนะ
ครับผม
พอจำได้เนาะซิโก้เคสตรองโกร
ครับผม
นะกระตุ้นรากกระชากรวง เป็นยังไงบ้างพ่อหลังจากฉีดไปแล้ว5 วันเนี่ย
ตอนก่อนฉีดนี่แมลงจะเยอะนะครับผมเพลี้ยอะไรเยอะ
ครับ ครับ
แต่พอหลังฉีดนี่เงียบเลยครับแล้วก็กระชากรวง
ครับ
กระตุ้นรวง มันงอกพร้อมกันนะครับ
งอกพร้อมกันเลยพ่อนะ
ภาษาอีสานมันถอกพร้อมกัน
ถอกพร้อมกันเลยนะ
<laughs> ถอกพร้อมกันพึบเลยครับ
ครับ
หลังจากที่ฉีดไปแล้ว5
ครับ
วันพรึบพร้อมกันเลยวันเถาะ
ครับผม ครับ มันถอกพร้อมกันเลย
ครับผม ครับ
มันที่บอถอกเป็นยอมๆนะ
โอ
มันพึบที
้ยถูกใจ
นี่
เดียวเลย
เราแล้วมีคนมาดูบ้างไหมพ่อเนี่ย
เขายังงงอยู่เลย
เออ
<laughs> ว่าใช้ยาอะไรครับ
และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนี่นาปีนี่พี่น้องครับนี่เขาจะเกี่ยวไปเนาะ
ครับผม
แต่ว่าของเฮานี่นำตามไปติดๆนี่
ครับ ครับ
ครับผม
กำลังสิได้เกี่ยวเนาะ
ครับ
อ้าวโอเคนี่คือความประทับใจนะครับเนาะ
ครับนี่เลยครับ ครับนี่คือความประทับใจของพ่อดาเจ้าของแปลงแล้วก็พ่อดาได้บอกว่ามีชาวบ้านเข้ามาดูกันเยอะมาก
ครับ
เพราะ
เขาอยากดูเขาอยากลองดู
เพราะว่าไม่มีใครเชื่อว่าปลูกข้าวเดือนกันยาแล้วมาออกรวงช่วงเดือนพฤศจิกาเนี่ย
<laughs> ทดลอง มันหนาวมาก
มันจะได้ผลนะอันนี้ก็เป็นการพิสูจน์นะฮะมาณตอนนี้นี่
ครับ
ที่อย่างพ่อดาได้คุยไปแล้วนะครับว่าหลังจากฉีดซิโก้เคสตรองโกรไปแล้วนี่5 วันออกกันพรึบเลยนะทั่วทั้งแปลงเลยปกติมันจะออกเป็นหย่อมๆออกไม่สุดบ้างไม่สุดไอ้สุดบ้างนะฮะแต่ครั้งนี้นี่เต็มพรึบเลย
ครับ ครับเอาครับอยากให้เฮียนะครับแล้วก็คุณพ่อดาทบทวนนิดนึงเพราะว่ามีพี่น้องเกษตรกรบางท่านนี่เพิ่งมาดูคลิปของเรา
ครับผม
แต่ว่าถ้าเป็น FC ของ แฮปปี้ การเกษตร แชนแนล นี่ติดตามแปลงนี้มาตลอดเลย
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนี่เพิ่นบอกว่าจะได้เกี่ยวไหมเนาะนี่ว่าสันว่าเนาะ
<laughs>
ก็อยากให้เฮียทบทวนนิดนึงเอาเบื้องต้นก่อนพันธุ์ข้าวซะก่อน
ครับพันธุ์ข้าวปลูกที่เราใช้ในแปลงสาธิตตรงนี้ก็คือไก่ทองคำ89
ไก่ทองคำ89ใช่ไหมครับเฮียนี่
ไก่ทองคำต้องย้ำเลยว่าเป็น้ตราไก่ทองคำเลยนะครับ
โอ นี่ครับไก่ทองคำ89ครับพี่น้องครับนี่
ครับ
ลักษณะประจำพันธุ์ครับเฮียครับผม
ลักษณะประจำพันธุ์เขาเลยนะครับเนี่ยผมอยู่บนคันนาหน่อยแต่ว่าอันดับแรกเลยคือต้นเตี้ยครับอาจารย์
ครับ ต้นเตี้ยครับพี่น้องครับ
นะครับก็เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสัก90 เซนในดินที่อุดมสมบูรณ์มากๆที่เป็นดินเหนียวดินทามนะฮะแล้วก็แตกกอดี
ครับ
ระแงะจับที
ครับ
นะผลจากระแงะจับทีนี่ทำให้เป็นข้าวอายุสั้นที่น้ำหนักเยอะมาก จะอยู่ระหว่างที่ 1,100 ถึง 1,600 กิโลต่อไร่ในภาคอีสาน นะครับ
ต่อไร่
ต่อไร่นะแต่ต้องย้ำนะว่าเป็นตราไก่ทองคำนะครับ
โอ้ ครับผม
ถ้าเพราะว่าตอนนี้มันมีของ
เลียนแบบเยอะ
ลอกเลียนแบบของแอบอ้างเรื่องว่าเนี่ยข้าว 89 89เต็มไปหมดเลย
เยอะเลย ครับ
ที่ไหน
ครับ
อันนี้
ก็สั่ง89
89แต่พอไปเจอจริงอ้าวสืบไปได้ทำไม89เราทำไม่ได้แบบนี้
ครับ
พอไปถามดูจริงขอดูกระสอบไม่ใช่โลโก้ไก่
ครับ ครับ
ของแท้ต้องเป็นโลโก้ไก่ทุกกระสอบถึงจะเป็นของแท้
ไก่ทองคำมีตราไก่ทองคำ
ต้องมีตาไก่ทองคำนะครับหรือว่าสั่งซื้อจากทางร้านแฮปปี้การเกษตรแล้วก็ทางร้านไทยเจริญนี่ก็ยืนยันความมั่นใจได้เลยว่าเป็นตราไก่ทองคำนะครับ
แล้วก็มีเลข 89 อันนี้ก็คือสายพันธุ์ข้าวนะครับที่เราทำการเพาะปลูกอยู่ตรงนี้เนาะครับเนาะ
ครับ ครับผม
เอาตอนนี้เรื่องปุ๋ยล่ะครับเฮีย
เรื่องปุ๋ยอันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์เลยนะครับ ประจำของแฮปปี้การเกษตรชาแนลเลยคือปุ๋ยตราแมวเงิน
ต้องแมวเงินเท่านั้นครับ
แมวเงินเนี่ยเขียวทนเขียวนานเขียวจนรำคาญ
โอ
นะต้องปุ๋ยตราแมวเงิน
้ ครับผม
อันนี้เราใส่กัน2รอบครับอาจารย์
ข้าวสายพันธุ์นี้ใส่แค่2รอบ
ครับสำหรับไก่ทองคำ89กับปุ๋ยแมวเงินเนี่ย2รอบก็เพียงพอแล้วครับอาจารย์
รอบแรกนี่ประมาณกี่วันครับเฮีย
หลังจากหว่านไปแล้วเนี่ยประมาณ15วัน
โอ้15 วันนี่
ต้องรีบใส่เลย
โอ้ต้องรีบใส่นะครับ
ครับเดี๋ยวจะออกคลิปว่าเรามีเทคนิคการทำไก่ทองคำ89นี่ทำยังไงให้ได้ผลผลิตตัน3จนถึงตัน5
ครับสูตรแตกรากแตกกอ
ครับเนี่ยสูตรแตกรากแตกกอ22 44บวกกับยูเรียแมว30 00 ครับแล้วก็บวกเข้ากับหัวเชื้อไทยแคปแฮปปี้เดย์
อ๋อโอเคครับ โอเคครับเอาอันนั้นรอบแรกครับพี่น้องครับ
ครับ ครั้งแรกครับอาจารย์ครับ
เอารอบที่2นะครับเฮีย
รอบที่2ก็เป็นเครื่องปุ๋ยรับท้องหรือว่าปุ๋ยรับหมากของทางภาคอีสานนะครับ
ครับ ครับ
ใส่ก่อนในช่วงมานเล็กเหล็กในนะก่อนมานเล็กเหล็กในนิดหนึ่งก็สูตร15
ครับ
5 25บวกกับไทยแคปเข้าไปเลย
อ้าวนี่ครับสำหรับแปลงนี้ครับพี่น้องครับนี่เมื่อ10
นี่
กว่าวันที่ผ่านมา
ครับ
นะครับประมาณ15 วันครับไล่เลย15 วันที่ผ่านมา
นี่พอดาอยากโชว์ให้มาดูทางนี้เนี่ยโอ้ยเยอะ
ผลปรากฏว่านะครับนี่เนาะ
นี่มาดูเลยครับมาดูเลย
นี่ครับผม นี่ครับผมเนี่ยหลังจาก15 วันที่ผ่านมาผลปรากฏว่าอุ้ยคักเป็นยังครับนี่ แน่นเอียดเลยทีเดียวนะครับพอหว่านไปปั๊บ ผ่านไปประมาณ1 สัปดาห์ ถึง10 วันเนี่ยผลปรากฏว่าเฮียทบทวนนิดนึง
ครับ
เราทำการฉีดพ่นปุ๋ยน้ำแล้วก็ฮอร์โมนอะไรนะ
ก็ชุดนี้เลยครับซิโก้เคสตรองโกร้
โอ คลิปล่าสุดนี้
นี่ ล่าสุดเลยครับ
คลิปล่าสุดเลยครับพี่น้องครับนี่เนาะ
ครับที่ให้ทางพ่อดาไว้ฉีดนะครับ
ครับเพิ่นก็ทำการฉีดครับ
ครับ
หลังจากฉีดไป5 วันผลปรากฏว่านี่ครับพี่น้องครับนี่
นี่
ปาดเบิ่งแน่ครับเป็นแต่สอนให้เนาะเบิ่งแน่ ขึ้นพร้อมกันกากซากโยงยีดาแม่นบ่เนี่ย
<laughs> ครับผม
เดี๋ยวไปนี่เนาะ เดี๋ยวอีกจักหน่อยจัก
อาทิตย์หนึ่งยังไม่อีกนี่โอ้ย
2-3 มื้อนี่ จังมาเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะว่าไม่ได้เป็นไหนนะครับเนาะ
ครับ ครับผม
อ้าวนี่ครับผ่านไปแล้วนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆอยู่ในคลิปก่อนครับผมเราพูดถึงตัวนี้เนาะ
ครับผม ครับผม
เอาตัวนี้ก็เลยอยากจะถามเฮียว่าขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราจะต้องใส่ปุ๋ยอะไรเบื้องต้นเนี่ย
ครับผม
ได้ใส่ปุ๋ยอะไรอีกไหม
ก็เรื่องการใส่ปุ๋ยทางดินนี่ก็จะจบเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้ไม่ได้ใส่อีกแล้ว
ไม่ต้องใส่แล้วครับเราใส่แค่2รอบคือหลังจากหว่านไปแล้ว15วัน
ครับผม
แล้วก็หลังจากหว่านประมาณ50วัน
ครับผม
นะครับก็คือปุ๋ยรับแตกรากแตกกอแล้วก็ปุ๋ยรับท้องตราแมวเงิน
เท่านั้นเอง
แค่นั้นนะครับเพียง2 ครั้งต่อฤดูกาล
ครับ ส่วนเรื่องของปุ๋ยน้ำแล้วก็ฮอร์โมนทางใบล่ะครับเฮีย
ครับก็ปุ๋ยน้ำฮอร์โมนทางใบเนี่ยปกติบางคนนี่เขาอยากจะงามจัดๆนี่หลังจากหว่านไปแล้ว30วันอาจจะฉีดสตรองโกรทวินสักรอบหนึ่งก็ได้ นะครับอันนั้นรอบแรกรอบที่ 2ตอนข้าวมัน
ครับรอบแรก เอาเมื่อกี้เนี่ยที่เรา
อ้าว เมื่อฉีดไปประมาณสักไม่กี่5 วันที่ผ่านมาเนี่ย
ใช่ใช่
อันนี้ก็คือตอนตั้งแต่มานเล็กเหล็กในจนถึงมานใหญ่ นะตอนระยะไหนก็ได้เลือกฉีดอีกครั้งที่สอง
ครับผมครั้งที่สองนี่เนี่ยครั้งที่สองเมื่อกี้ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองด้วยตัวนี้เลยนะอาจารย์เนี่ย
ครับผมนี่คือครั้งที่สองทบทวนอีกครั้งหนึ่ง
อันนี้ครั้งที่สอง ครับซิโก้เคสตรองโกร
โอเค
ฉีดตอนมานเล็กเหล็กในถึงมานใหญ่
โอเค
ครับแล้วก็จะมีรอบสุดท้ายเลย
ครับผม เอามีรอบสุดท้ายอีก
สุดท้ายเลยตรงนี้นี่หัวใจสำคัญอาจารย์คือเราจะเอาน้ำหนัก
ฉีดช่วงไหนล่ะครับเฮีย
ครับการฉีดนี่เราจะฉีดอันดับแรกเลยจุดสังเกตคือหลังจากสลัดเกสร
สลัดเกสรอันนี้นี่คือยังไงเนี่ย
ครับอันนี้ให้ดูขาวๆนะครับอาจารย์นี่เกสร
ครับครับโอ้นี่เกสร
อันนี้เกสรข้าวนะอาจารย์เนี่ย คือให้ขาวๆตรงนี้ร่วงหมดก่อน ให้ร่วงมันจะไล่ร่วงตั้งแต่ปลายไปนะครับอาจารย์ไล่ไปเรื่อยจนถึงตรงนี้ละ
อ๋อ
พอมันเริ่มร่วงหมดเสร็จปุ๊บมันก็จะเข้าสู่ระยะน้ำนม
โอ้เป็นน้ำนม
ครับเป็นน้ำนมหรือกำลังสร้างแป้ง ระยะนี้แหละที่เราจะส่งเสริมครั้งสุดท้าย
ครับ ครับ
ทำไมเราฉีดระยะนี้เพราะว่าหนึ่งต้องการเร่งเมล็ดเต่ง
อืม
สองพอเต่งไม่พอนี่ต้องเพิ่มน้ำหนักด้วย
อืม
ระยะนี้เราก็เลยจะแนะนำเป็นตัวสุดท้ายของเราเลยคือ
เร่งแป้ง
ตูเร่สตรองโกร
ตูเร่สตองโกชุดนี้
ชุดนี้เลยครับตัวเร่งเต่งและเพิ่มน้ำหนักโดยเฉพาะเลยนี้เป็นความลับที่ว่าจะต้องฉีดนะฮะเพราะว่าเราต้องการน้ำหนัก
อ๋อ ครับผม ครับ
เร่งแป้งเร่งน้ำนม
มากๆครับ แป้งและน้ำนมเลย
เร่งแป้งเร่งเต่งต่างๆ
ครับเนี่ยก็
เพื่อให้มันตรงเนอะนี่ดาหลังจากสลัดเกสรเนาะ
ครับผม
กำลังก้มยังสิบ่เนี่ย
ครับโน้มลวง
นี่กำลังเริ่มก้มเลยนะฮะสลัดเกสรหมดแล้วกำลังก้มเลย
นี่ครับผมครับผม นี่ครับผมโอ้
ครับนี่เนี่ยก็จะให้พ่อดาอีกชุดสุดท้ายเหมือนเดิมอาจารย์นะเป็นแปลงสาธิตของเรา
ครับ เอาทำพิธีมอบเลยเฮียครับครับมอบนะ
พ่อดา
ครับ
ครับโอ
ขอบคุณครับค้รับพ่อ
ขอบคุณครับ
นี
ดาครั่บ
ครับพี่น้องครับนี่เนาะสนับสนุนโดยนะครับร้านไทยเจริญพาณิชย์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม
ครับ ครับ
เอาครับสำหรับวันนี้ครับขอขอบพระคุณเฮียอู๊ดนะครับผมและก็คุณพ่อ
ขอบคุณครับ
คร
ดาเป็นอย่างสูงครั
บขอบคุ
ครับผม
ับ
ณครับอาจารย์
ครับผมครับพี่น้องป้องไปครับผมนี่เอาเข้ามายังเบิ่งแหน่จักหน่อยครับพี่น้องครับสำหรับตอนนี้เนาะ สำหรับแปลงนะครับของคุณพ่อดาครับไก่ทองคำ89 อายุ 65 วันครับพี่น้องครับเนี่ยผลปรากฏว่าบุ
พ่อดาใช้นี่นะ
้ยครับ เป็นตะสอนให้เนาะครับนี่เนาะ
ใช้
เอาฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับสำหรับท่านใดที่มีความสนใจ
ครึ่งอันนี้ผ่าครึ่งนะ
อยากจะได้ข้าวพันธุ์ข้าวไก่ทองคำ89นะครับ
ส่วนตัวนี้
รวมทั้งปุ๋ยตราแมวเงินนะครับ สูตรแตกรากแตกกอนะครับ
นะ
และนอกจากนั้นนะครับปุ๋ยน้ำและก็ฮอร์โมนนะครับใน3ชุดนะครับที่เราพูดถึงเนาะเอาจังไดกับประสานกันเข้ามากันแล้วกันครับ 0899428684 ครับ
อีกอาทิตย์ วันสองวันนี้ก็ เพราะว่ามัน นี่มันวันที่20เนี่ยมัน2 เดือนแล้วมันจะเข้าเดือนที่ 3 แล้วปีนี้
0650495999 นะครับผม
ครับ
นี่ย่างเดือนที่3
และก็ 092ครับ5164252นะครับผม
ธันวาวันที่22เนี่ยเกี่ยว
22 พฤศจิกา
เอาครับ
22 ธันวา
เอาจังไดกับประสานกันเข้ามากันแล้วกันนะครับผมเอาครับสำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมเฮียอุดพร้อมพ่อยดา
22 ธันวา
ขอลาพาจากพี่น้องปองไปไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่า
22 ธันวา
สวัสดีครับผ มปุ้ยคักปัญญางครับพี่น้องครับนี่
คนมาดูเยอะเลยพ่อเนาะ
ไก่ทองคำ89ของเรานะครับ